พี่ปุ๊ไปไหนลูก แล้วคนมาเอาเนี่ยเรียกคนยังซื้อของ แวะก่อนดูก่อนนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยค่ะยำแซ่บๆเลยจ้า พี่ดู แป้งเอ้ยจ้ะให้มันบ่ดีนะ พี่แป้งเอาแซลมอนลงข้างล่างเอาลงเอาไป ฟังกันเอาไปหากล้องกัน พี่แป้งมาเอาน้ำจิ้มไปเลย
ไม่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมาจากรถ
ไม่เผื่อปีนี้เรา
แวะก่อนดูก่อนนะคะลูกค้าจ๋ายำแซ่บๆเลยค่ะ ไม่ใช่ทานลองทานก่อนได้นะคะ ใส่นางรม80 80 80เลยค่ะ แล้วก็เอากุ้งปูยำนะคะ คุณพี่คะกุ้งปูยำนะคะที่รัก
ใช่
ใส่ปลาร้าไหมคะคุณลูกค้า
ไม่ใช่กุ้งแซลมอนค่ะ
เอากุ้งแซลมอนเอากุ้งดองเอาของสดใช่ไหมคะ ทานเผ็ดไหมคะวันนี้
เอาพอดีอะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าไม่อยากได้หวาน
อ๋อไม่หวานค่ะ
ปูตัวผู้มีไข่ด้วย
มีไข่ด้วย
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียจะมีไข่ตัวผู้ไม่มีไข่นะคะ
นี่ตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย
ตัวผู้มีไข่ด้วย
ตัวผู้มีไข่ดี
ตัวผู้มีไข่แต่จะเป็นไข่คนละไข่กับตัว
อ๋อคนละแบบกัน ไข่พวง
ไข่พวงไข่ย้อย
หยอกหยอก
ใส่ตะไคร้
ไม่ได้หยอกจริงเนี่ย โอ้โห น่ากินนั่นน่ะ
อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ
แบบนั้นเท่าไหร่นั่นน่ะ
อันนี้เป็นแซลมอนกุ้งค่ะคุณลูกค้า
200
150เท่านั้น
อ๋อ150
ใช่แล้วให้เยอะค่ะ
ราคาก็โอเคนะ แต่ของก็สดมากเลย
พี่โจไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ เอาแล้วทำไมมันปีนึงมันแป๊บเดียว
ไวเนาะ
เออ นี่แป๊บเดียว ปีนึงอีกแล้ว
แป๊บเดียวเจอกันแป๊บเดียวเจอกัน ไม่ได้ไปทำคลิปต่างประเทศเหรอคะ
อ๋อ ไม่ ช่วงนี้พักยก
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
พี่ผอมลงสิเลยจำไม่ได้ ตามถ่ายแต่อยู่เทียบว่า หายาก
แล้วทำไมไปทำหน้ามาเหรอแม่ค้าเออสวยขึ้นเยอะเยอะเลย
150 80
ยำ เปลี่ยนชื่อร้านเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนก็คุณสีเหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนจากยำปูปูดองเอง
ปูดองเอง
เปลี่ยนนั่นแหละ
อันนี้กูไม่ดองแล้ว เป็นคุณสี คุณสีทะเลดองแซ่บ อันนี้มัน
นะคะ
ปูม้าเนาะ
ปูม้าค่ะ
ปูม้าทะเลดอง
ปูม้าลูกชายพี่โจก็มาทำเลยน้องฮอปอ่ะ
ก๊อฟอ่ะ
ได้มากับแฟน
เขามาแล้วเหรอ
มาทำให้2 ปีติดเลย
อ๋อ
ขอบคุณมากนะคะพี่โจฝากรีวิวด้วย
ใช่
อยู่ข้างบน
ฝากรีวิวด้วย
ปุกละ80 2ปุก150ละกี่กระปุก
นี่
เดี๋ยวใส่ปลาร้าไหมคะน้ำปลาร้าใส่ ทานเผ็ดได้ไหมคะ
คนนี้กินประจำเหรอ กินยำประจำเหรอ
อร่อยมาก
อ๋ออร่อยมากเลยสมบูรณ์นะเขา <laughs> กินประจำ
ดูแม่ค้ายำ
ได้เยอะมาก
แต่คนนี้ไม่ค่อยได้กินในผอมคนเนี้ยผมผอมหน่อย
พี่โจทานอะไรไหมคะ
อ๋อไม่ยังก่อน
ได้ค่ะปลาร้านิดนึงนะคะ
เฮ้ยแต่ร้านนี้เขาจัดร้านจัดอะไรสวยมากเลย
ร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วนะพี่
เออเป๊ะเป๊ะของสดๆนี่ปลานี่
ดูหน้าแม่ค้าสิหมดเยอะนะ
มันจะมาจากไอ้นอร์เวย์
อ๋อหนูใช่ใช่ขี่เครื่องบินมาเลยหนูโทรแซลมอนขี่เครื่องบินมาจะออกงานลอยกระทงแซลมอนก็ขี่เครื่องบินมา
เมื่อเช้าเนี่ยขึ้น ลงเครื่องเมื่อเช้าเนี่ย ใช่ใช่ นั่งเครื่องเจ็ตส่วนตัวมาจากน่อร์เวย์
ใช private jet 40 ล้านอะไรเงี้ยหยอก
private โอ้โห จริงนะเนี่ยมันดูดิดูความสดดิ เด้งๆเลยดู
นี่อันนี้หอยไทยค่ะอร่อยมากหอยไทยจะพอดีคำจะไม่คาว
แต่ผมชอบหอยฝรั่งอ่ะ
โอ้ยโอ้ my god
<laughs> โอ้ยหอยไทยก็โอเคนะ
หอยร้องได้ว่าโอ้ my god เนี่ยค่ะพี่โจ
หยอกหยอก <laughs> กินได้หมดแหละ
งานใหญ่อยู่นะคะพี่โจพวกของเล่นพวกแฟชั่นจะอยู่ข้างหลังลอยก้ระทงก็จะอยู่ข้างหลังนะคะพี่โจ
เอ ย เราก็ไม่ค่อยได้ไปเล่นหรอกเราก็มาหาดูสตรีทฟู้ดนี่แหละ
หาดูสตรีทฟู้ดตามสไตล์
ใช่ ตามสไตล์ เราชอบมาส่องดูว่าเขามีอะไรขายกันมั่ง
ขอบพระคุณนะคะคิดถึงไม่เห็นตั้งนานไม่ไปโต้รุ่งมั่งเลย
นี่เนี่ย อ๋อต้นลุ่งเหรอ โอ้มีสองสามด้านเลยนะร้านเขาใหญ่มาก
ได้
อันนี้ชื่อร้านใช่ไหมเนี่ยนี่ ทะเลแซ่บคุณศรีร้านเด็ดขอนแก่น เริ่มต้นที่80 บาทนะทุกคนนี่ ใครมาเที่ยวลอยกระทง บึงสีฐานขอนแก่นเด้อมาอย่าลืมร้านนี้นะ ร้านนี้จัดเต็มจริงๆนี่ป้ายสแกนเขาเบลเลอร์เบล่า ทรงเครื่องทรงเครื่อง เด็ดจริงๆไม่ว่าจะเป็น แม่ค้าคนนั้นแนะนำหน่อย มันแนะนำเมนูหน่อยมีอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นแซลมอน
อ๋อเขาติดลูกค้า น้ำจิ้มนี้ทำตำเองเหรอ ตัวเล็กตำเองเหรอ อันนี้เป็นแซลมอนดองซีอิ๊ว กุ้งดองซีอิ๊ว อันนี้เป็น
ดองซีอิ๊วน้ำปลากวนค่ะพี่โจ
ดองซีอิ๊วน้ำปลากวน
58ตาย
อันนี้เป็นปูม้า อันนี้แซลมอนซอย
ตามอายุใช่ไหมคะ
มัดปากแน่นเลยนะคะ ใกล้เต็มถุงแล้วจะได้กลับ
ได้ หนูขออนุญาต
มีลูกหลายคนเนาะ
ลูกหลายคนขออนุญาตรับเงินนะ
ลูกหลายคนนั่นน่ะลูก3 คนเลย
ได
3-4 คนลูกสาวค่ะ
้ แต่ว่าแม่ยังไม่แก่เลยเนาะ
แม่ไม่แก่
เพราะว่ามีลูกตั้งแต่15หยอกหยอก
<laughs> มีลูกแค่15โอ้โหตายตาย
หนูหยอกค่ะ ขอดับไฟก่อนเฮงๆเลยๆนะคะขอบพระคุณที่มาอุดหนุนหนูนะคะหนูขายตรงนี้3 วันนะคะ
ทำไม3 วันนับวันนี้ด้วยไหม
วันนี้วันที่4รวมเป็น4 วันนะหนูติดแค่3 วันพี่โจเพราะว่าปีนึงเขาจะให้ขายได้แค่ 3วัน
ให้ขายได้3 วัน
ใช่ลืมขอบคุณค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่เดิมเหรอ
ใช่หลังจากนั้นก็กลับโต้รุ่งเหมือนเดิมค่ะ
ถนนคนเดิน โต้รุ่งโต้รุ่ง อ๋อ
มันจะไปล้มใส่